แฟนคลับสองศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะ ลูกชายลีโออาทิตย์โสดา มาแจ้งข่าวดีนะคะ เพิ่มให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับที่รักน้อง เราก็ยินดีกับลูกชายนะคะ ที่รักน้องลีโออาทิตย์โสดาหนุ่มน้อยนักสู้หัวใจแกร่งคนน่ารักของแม่แม่ FC บ้านรักของน้องลีโอ โอ้ยนะคะข่าวดีจริงๆนะคะ ลูกชายมาแจ้งด้วยตัวเองน้องลีโอไมค์หมดหนี้ วันที่2พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกา เบิกฤกษ์เบิกชัย พรุ่งนี้นะคะงานกฐิน ท่าไทรจังหวัดสุพรรณบุรีเวลา 20.00 .30 น. วันที่ 5 ถ่ายรายการ วันที่ 15 ลอยกระทงเอ็มพีเรียมลาดพร้าวอุ้ยนะคะ เวลาแสดง 15.00 น. วันที่ 17 ตารางงานลอยกระทง นครราชสีมา โอ้ มาอีสานนะคะเนาะ การแสดง 16.00 นะคะ 25 ถ่ายรายการ 29 ถ่ายรายการ วันที่ 30 เป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะคะของคุณหนึ่งจักรวาล ว้าวว้าวว้าวพ่อพ่อแม่แม่ ลูกชายบอกว่าตารางงานเดือนพฤศจิกายนมาสนุกกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้วค่ะลูกชายคนเก่งของแม่แม่ โอ้ยนะคะ ขอให้หนูรวยๆปังๆนะคะ ไปที่ไหนมีแต่คนรักมากมาย หนุ่มน้อยนักสู้หัวใจแกร่งลีโออาทิตย์โสดาของเรา ขอลูกชาย มีแต่สิ่งดีๆมากมาย รวยๆปังๆนะคะคนเก่งของแม่ๆ เยี่ยมมากเลย ยินดีแล้วก็ดีใจนะคะ ให้พวงมาลัยล้นหลามล้นคอนะคะ คนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับ ลูกชายลีโอของเรา ขอบคุณบ้านรักนะคะ บ้านฮักของลูกชาย น่ารักมากๆเลย คลิปนี้แอดย่าก็ส่งต่อนะคะ ความน่ารักของลูกชาย ลูกชายแจ้งข่าวมาเองนะคะ เยี่ยมมากเลย ดีใจยินดีแล้วก็ดีใจกับลูกชายนะจ๊ะ มากๆเลย มีแต่รอยยิ้มนะคะ และเสียงหัวเราะของแม่ๆ ไปที่ไหนพาแม่ๆ มีความสุขมากเลยจ้า คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดย่า ชอบเล่าสตอรี่ แอดย่าของหลานสตอรี่นะคะ สวัสดี